ไม่อย่างนี้มันเป็นการฝึกที่ดีนะพี่ชอบ ดีกว่าให้พี่นั่ง คือทดลองมาทุกอย่างแล้ว แล้วก็มาเจอของ WOKA อันนี้สำหรับเดินในบ้านอ่ะดี พี่ว่ามันเล็กดี มันเหมาะกับบ้านเราไง แล้วมันต้องเก่งเรื่องเทคโนโลยี อันนี้ไม่ต้องเทคโนโลยีอะไรมาก มันไม่ใช่แค่สำหรับเราคนพิการนะ อีกหน่อยเราลืมผู้สูงอายุเยอะ แล้วมันการล้มข้อดีตรงนี้ไง ต้องคิดในแง่บวก คือถ้าเรามองแต่คิดว่าแง่ลบว่า โอ๊ยฉันไม่หาย หมอบอกว่า 0-30% ฉันต้องนอนติดเตียงแน่ๆ ไม่ใช่ คนเราเนี่ยกำลังใจตัวเองอะสู้ ถามได้ว่าไม่ต้อง3 ปีหรอกครึ่งปีแรก10 เดือนที่อยู่โรงพยาบาลพี่ก็เดินไม่ได้แล้ว เพราะนักกายภาพทุกคนกล้าพูดเลย พี่ก็กล้าพูดเลยว่า จากหมอยังไม่การันตีว่าพี่เดินได้ พี่ไม่ถึง3 ปี พี่2 ปีครึ่งพี่ใช้ walker เดินเองได้